ซึ่งปรากฏอย่างที่บอกวันนี้เราไปกราบพระบรมธาตุมาทั้งหมดเนี่ย เรา หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นพระบรมธาตุ แต่ถ้าท่านเคยเห็นพระบรมธาตุหรืออัฐิธาตุของครูบาอาจารย์สักครั้งหรือสองครั้ง มันจะมีคำถามว่า อะไรหรือ ทำให้กระดูกคน สามารถที่จะกลายเป็นผลึกแก้วใสขึ้นมาอย่างนั้นได้ นั่นคือคำถาม ถามว่าเราควรถามครับ เพราะนั่นคือประจักษ์พยานทางวัตถุที่เราสัมผัสได้ด้วยตาของเราได้ เพราะฉะนั้นผมก็เคยกราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าทำไมท่านจึง ทิ้งสิ่งนี้ไว้ให้ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าอย่างหลวงปู่เสนก็บอกว่ามันมีสิ่งเดียวเท่านั้นแมว ที่สามารถทำให้มนุษย์นี่นะ เกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาได้ อัศจรรย์ใจขึ้นมาได้ และให้เป็นสิ่งที่น้อมนำให้มนุษย์เนี่ย ก้าวตามหรือเดินทางประพฤติปฏิบัติ โดยเชื่อในส่วนนอกก่อน เพราะเป็นไปไม่ได้ครับที่อยู่ๆอัฐิซึ่งเป็นกระดูกของมนุษย์จะกลายเป็นแท่งแก้วหรือกลายเป็นลักษณะเป็นผลึกใสอย่างนั้นขึ้นมาได้เนี่ย เป็นไปได้ยาก ที่เราจะทำอย่างนั้นได้และก็ไม่เคยปรากฏเลย ยกเว้นพระอรหันตเจ้ากับ พระสาวกและก็พระพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เป็นประจักษ์พยานอันเดียวที่แสดงเอาไว้อย่างนี้ จึง ทำให้ ผู้รู้นะครับหรือครูบาอาจารย์ในอดีตนั้นเนี่ยได้เอาอัฐิธาตุซึ่งเป็นธาตุอันเดียวที่พระพุทธเจ้านอกจากพระธรรมธาตุซึ่งเราไปหยิบไม่ได้นะครับก็คือนี่แหละคือบรมธาตุของพระพุทธเจ้านี่แหละ ที่แสดงไว้แล้ว เอามาใส่สถูปใส่เจดีย์ให้เรากราบไหว้เพื่อน้อมนำจิตของเรานี่นะครับ เข้าไปสู่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามแนวทางที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนไว้ บางคนถามว่าเกิดจากปาฏิหาริย์ก็ใช่ส่วนหนึ่ง แต่ถามว่ามันพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์โดยทฤษฎีได้ย่อมได้ ได้ยังไง ผมถามคุณว่าในโลกนี้นั้นประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ กระดูกของเรานี่เป็นดินถูกไหมครับ ดินก็คือคาร์บอนนั่นเอง ผมถามคุณว่าเพชรเนี่ย พลอยเนี่ย ขึ้นมาเป็นผลึกแข็งอย่างนั้นได้เนี่ยอยู่ๆมันเป็นไปไม่ได้ มันเกิดจากการอัด แรงอัดอันมหาศาล ของโลก ที่บีบอัดให้ธาตุคาร์บอนตรงนั้นเนี่ยนะครับกลายมาเป็นเพชร ถ้าคุณเอาเพชร เข้าไปห้องวิเคราะห์ นะครับสลายออกมาปุ๊บแล้วดูถึงธาตุเดิมของมันก็คือมันมาจากคาร์บอนนั่นเอง คุณไปถามได้เลยครับนักวิทยาศาสตร์ทุกคนว่าเพชรมาจากไหนเพชรก็คือคาร์บอน คราวนี้ผมถามว่า ก็ถามต่อว่า เมื่อเหล่าโยคาวจรทั้งหลายหรือพระอริยเจ้าทุกองค์นั้นเนี่ย ท่านปฏิบัตินะครับเขาบอกอะไรไงครับที่ผมพูดกับท่านเมื่อหลายวันที่ผ่านมาว่า สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ได้เนี่ยต้องการพิจารณาคือสติปัฏฐาน4ประการก็คือมี1คือเรื่องของกาย นะครับ เวทนา เรื่องจิต และธรรม แต่โดยพื้นฐานส่วนใหญ่ที่สุดที่เวลาที่ ผู้ไปบวชเรียนเนี่ย ผมไปบวชปั๊บนะครับโกนหัวเข้าวัดปุ๊บพอถึงเวลาปุ๊บ เขาเรียกว่าขานนาคเสร็จสับเรียบร้อยขอคำอุปสมบทเสร็จเรียบร้อย สิ่งแรกเลยที่พระอุปัชฌายะสอนเราคือการให้อนุศาสน์ก็คือบอกว่าท่านจะบอกว่ากุลบุตรทั้งหลายที่บวชในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาเราตรัสไว้ว่า สิ่งที่เป็นกิจของพระสงฆ์นั้นคือผู้ที่จะพ้นทุกข์นั้นต้องพิจารณา มูลกรรมฐาน มีอยู่5ประการ 1. เกสา โลมานาขาทันตาเตโจ และให้นี่อย่างนี้เวลาเราพิจารณาเขาเรียกว่าไปโดย อนุโลม ท่านก็ให้ทวนกลับด้วยคาถาอีกเพราะฉะนั้นคนที่ไปบวชต้องทวนเกสาโลมานาขาทันตาตะโจตะโจไล่กลับมาจนถึงเกสาใหม่เขาเรียกว่าปฏิโลมคือการพิจารณาโดยอนุโลมและปฏิโลมในการที่จะมองเห็นธาตุขันธ์และกายสังขารในร่างกายของตนนี้นั้นสักแต่เป็นธาตุอย่างที่ผมบอกท่านเมื่อวานนี้ คราวนี้ผมถามว่าเมื่อโยคาวจรทั้งหลายหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านนั่งสมาธิและอำนาจของฌานที่ท่านไต่มาตั้งแต่ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน5ไล่ไปถึงฌาน8คือระหว่างรูปฌานกับอรูปฌานนั้นเนี่ยจิตของท่านเป็นโฟกัส และท่านพิจารณาจิตอันบริสุทธิ์ของท่านนั้นได้พิจารณากายสังขารนี้ ทุกเมื่อเชื่อวัน คุณลองคิดดูครับอำนาจแห่งโฟกัสของจิตที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจิตนั้นยิ่งใหญ่นะ จิตนั้นมีอำนาจนะ จิตนั้นเป็นพลังงานนะ และจิตนั้นเป็นใหญ่ใจนั้นเป็นประธาน ซึ่งอานุภาพแห่งจิตนั้นเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะได้ฟอกธาตุขันธ์ของท่านไปทุกวัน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  จนขณะที่พระอรหันต์บางองค์นี่นะครับ ไปผ่าตัดยกตัวอย่างอย่างหลวงปู่แหวนเนี่ย ท่านเป็นที่กระดูกที่หัวเข่า ไปให้หมอหมอก็ผ่าตัดกระดูก พอผ่าตัดออกมานะชิ้นกระดูกที่ตัดมันงอกออกมานะครับตัดทิ้ง แล้วเขาก็เก็บเอาไว้ กระดูกของท่านได้เป็นพระธาตุตั้งแต่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์ยังมีชีวิตอยู่ได้คุณลองคิดดูสิ หลวงปู่ศรีมหาวีโรเนี่ยครับ ไปรักษา เขาก็เจาะเลือดท่านเพื่อที่ไปตรวจ แล้วเลือดที่ยังเหลืออยู่เนี่ย เป็นเลือดของพระอริยเจ้าเขาก็ไม่ทิ้ง เขาก็เก็บไว้ แม้แต่ เลือดของท่านก็กลายเป็นโลหิตธาตุขึ้นมาเลย นี่คือสิ่งที่ เราสามารถที่จะบอกคุณได้โดยวิทยาศาสตร์แบบนี้ ธาตุทั้งหลายที่ผ่านการฟอก ด้วยอำนาจของจิตที่ทำอยู่ทุกวันทำทุกเมื่อเชื่อวันและจิตที่เป็นโฟกัสนั้นนะครับ พิจารณาลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการชำระล้างธาตุเหล่านี้ให้บริสุทธิ์ขึ้น ก็เปรียบเสมือนกับพลังของแรงอัดของโลกอันมหาศาลนั้นอัดให้คาร์บอนทั้งหมดเกิดการตกผลึกขึ้นแล้วเมื่อเราเอากลับมาเสร็จปุ๊บเจียระไนปั๊บจึงกลายเป็นเพชรที่มีมูลค่าอันนี้เป็นหลักการเดียวในวิทยาศาสตร์ คาร์บอนคือธาตุดินกระดูกเราคือธาตุดิน ก็ใช้วิธีการเดียวกัน ทุกอย่างครับแม้แต่เส้นผมเราก็คือธาตุดินเนื้อหนังทั้งหลายนะครับกระดูกเล็บฟันผมนี่เป็นธาตุดินทั้งหมด น้ำคือเลือด นะครับลมไม่ต้องพูดถึงเราหายใจเข้าไปก็จะซ่านไปตามร่างกายเราทั้งหมดนั่นแหละก็คือดินน้ำลมไฟอันนี้ ประกอบกับช่องว่างที่ผมอธิบายกับท่านเมื่อวานนี้แล้ว นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เป็นอากาศธาตุหมายถึงความว่างทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของเรานั้นทุกอนูที่มีช่องว่างนั่นแหละนั่นแหละคืออากาศธาตุ กับสิ่งสุดท้ายที่มันเขาเรียกว่าจิตหรือผู้รู้อันนี้แหละที่ท่านเรียกว่าวิญญาณสธาตุ ธาตุทั้งหมดนะครับ5ตัว6ตัวนี้มีวิญญาณสธาตุหรือจิตวิญญาณของเราเท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและไม่มีคำว่า ตาย ทุกอย่างในร่างกายคุณเสื่อมสลายหมดจบหมดเหลือสิ่งเดียวคือ ตัววิญญาณธาตุอันนี้นี่แหละ อันนี้แหละครับที่พุทธศาสนาสอน และหลายลัทธิเองก็เห็นถึงอานุภาพแห่ง จิตวิญญาณหรือธาตุรู้ตัวนี้นี่แหละ จึงใช้ อะไรครับใช้ประโยชน์ และในการถามว่าการใช้ประโยชน์ทั้งหมดนั้นเนี่ยทำยังไง เขาก็ต้องมีวิธีถูกไหมครับอย่างเราใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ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 เพื่อให้จิตเข้าไปเขาเรียกจับอยู่ในอารมณ์นี้เพื่อให้จิตเกิดเป็นโฟกัสขึ้นมา นั่นจึงเป็นที่มาของ คาถาและอาคมต่างๆ ถามว่าคาถาอาคมอันนี้มาจากไหน ก็มาจากผู้รู้ นี่นะครับเอามา ใช้ เพราะนั้น จะแยกให้เห็นว่าทั้งหมดนะครับเรื่องของเทว คาถาอาคมนั้นมันมีอยู่2ประการ ประการหนึ่งคือพุทธาคม พุทธาคมนี้ สังเกตดูได้นะครับคือมาจากศาสนาพุทธทั้งหมดเช่น เรามีพระพุทธเจ้าอยู่5พระองค์ในภัทรกัปนี้ก็คือท่านแทนค่า องค์แรก นะครับด้วยนะองค์ที่2ด้วยโมองค์ที่3พุทธองค์ที่4นี่คือทาองค์ที่5ที่กำลังจะมาคือ พระศรีอริยเมตไตรคือยาเมื่อมี คุณของพระพุทธเจ้าที่จะบังเกิดในภัทรกัปนี้ขึ้นมา5พระองค์ท่านจึงใช้คำว่านะโมพุทธายะตั้งแต่พระกกุสันโธมานะครับโกนาคมโนมานะกัสสโปใช่ไหมฮะแล้วก็ องค์ปัจจุบันนี้ก็คือโคตโมและอีกองค์หนึ่งคือพระศรีอริยเมตโย วันนี้เขาก็เลยบรรจุอันหนึ่งคือเข้าไปอีก สมมติคาถาเมตตานาเมตตา โมกรุณา พุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเห็นไหมครับใส่ตัวนี้เข้าไปสำทับก็เอาคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์วางไว้และเอาความหมายที่เราเข้าใจใส่เข้าไปปุ๊บเมื่อคุณท่องคาถาด้วยจิตที่ มุ่งมั่น อำนาจของจิตกับคุณไปผนึกใช้เขาเรียกว่าคาถานี้ไปผนึกจิตของคุณมาเพื่อความหมายอันเป็นประโยชน์เพื่อ เมตตามหานิยมเกิดขึ้น คุณมีจิตที่แน่วแน่ คุณมีความเชื่อมั่นที่แน่วแน่บวกกับคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์เข้ามาปุ๊บแล้วคุณท่อง เสกตัวเองให้ คนรัก ถ้าใครสักคนเดินเข้ามามีความเมตตาต่อคุณณเมตตา โมอันนี้ให้เขามีความกรุณาต่อคุณ พุทธมีความปราณีกับคุณ เห็นไหม มันเป็นอุปเทศการใช้ทั้งหมด ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้นมาด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเรียกว่าพุทธาคม เห็นไหมครับ ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งคือเป็นไสยเวทวิทยาเมื่อไหร่ ก็อย่างที่สอนเอกราชมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เรื่องคาถากับคุณหลุยลืมหมดแล้วมั้งสองคนน่ะ คาถา เขาเรียกว่า โดนแผลห้ามเลือด ถ้าเก่งจริงเนี่ยคนถ้าท่องจริงๆเก่งจริงเนี่ยแผลสนิทเลย อันนี้ได้มาจากพ่อนะครับพ่อให้มา ไปมึงไปเอาดอกไม้มาให้กู กี่ดอกพ่อ9 ดอกเทียน9 เล่มนะ มา จำนะลูก เขาพูดแบบมุขปาฐะที่เขาไม่มีความรู้นะแต่เขาได้รับการสั่งสอนมาอย่างนี้ พอเราเรียนรู้มาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าการสอนแบบมุขปาฐะเนี่ยเขาจะไม่ให้คุณจบ เขาจะพูดให้คุณฟัง3 ครั้ง ถ้าคุณจำได้ปุ๊บนั่นคือ คุณมีวาสนาละ เขาเรียกว่าการให้ คาถาอาคมหรือสอนกันแบบมุขปาฐะคือสอนโดยปากต่อปาก จำนะลูก ท่านเป็นคาถาแบบ ภาษาอีสานเลย จำนะท่องให้ฟังสิ้นขาด สิ้นแลนมาปัน หนังขาดหนังแลนมาจออมสหับจับจอดอุดทั้งอัดทออัด ฟังนะครั้งที่สองนะสิ้นขาดสิ้นแลนมาปันหนังขาดหนังแลนมาจอดอมสหับจับจอดอุดทั้งอัดทออัด พูด3 ครั้งเราก็มานั่งจำ มีไหมครับมีพุทธมีพุทธมีธรรมมีสงฆ์ไหม ไม่มีเลย อันนี้บอกเลยมึงต้องเชื่อเห็นไหม ถ้ามึงไม่เชื่อมึงใช้ไม่ได้ผลนะเว้ยว่าอย่างงี้เราก็เชื่อพ่อให้ไม่เชื่อได้ไงวะ โอ้โหใหม่ๆนี่เพื่อนโดนกระต่ายกัดนี่เราเป่าพั่วเดียวเลือดหยุดเลยทุกวันนี้เป่าแม่ม10 ทีไม่ยอมหยุดเพราะเสือกแปลเป็นอ่ะว่ารู้มากนะ มันจะไปศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงสิ้นขาดสิ้นแรงมาปั่นหนังขาดหนังแรงมาจอดอมสหับจับจอดอุดทั้งอัดทออัด สิ้นขาดสิ้นแรงมาปั่นหมายถึงว่า ชิ้นเนี่ยแปลว่าเนื้อเนื้อขาด เนื้อวิ่งมาแบ่ง หนังขาดหนังแลนมาจอดหมายถึงหนังขาดหนังวิ่งเข้ามา เขาเรียกว่ามาชิดกัน อมสหับจับจอดอุดทั้งอัดทออัด แปลไม่เป็นละอมสหับจับจอดโอเคอมสหับนี่ไม่รู้แล้วแต่จับจอดก็คือเหมือนจับมาติดกัน อุดทั้งอัดทออัดอุดก็คืออุดนั่นเองอุดแล้วก็อัดด้วย ทั้งอุดทั้งอัดนั่นแหละเท่ากับมหาอัดนั่นแหละ นี่กูมานั่งแปลแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงวะ ก็เลย เป่าไม่ได้ก็เลยให้เอกราชกับคุณหลุยเอาไปใช้ดูสิเผื่อเชื่ออาจารย์มันจะได้โด่งดังขึ้นมาบ้าง เพื่อนโดนกระต่ายกัดโดนเส้นเลือดนะครับห้ามยังไงก็ไม่อยู่ ผมยังวัยรุ่นเลยนะ แต่เขามีอุบัติเหตุครับถ้าเกิดสมมติมันมากๆเลยนะก็ไม่ให้หันหลังนะคว้าอะไรก็ได้หยิบข้างไหล่ข้างหลังก็ได้เป็นผ้าเป็นอะไรก็ให้เคี้ยวเคี้ยวแล้วบริกรรมไปโปะแล้วหยุด อันนี้เขาเรียกว่าไสยเวทวิทยาคม ไม่มีคำว่านะโมพุทธายะไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับคราวนี้เรามาพูดถึง อีกคาถาหนึ่งนะยกตัวอย่างให้คุณเห็นอย่างนี้คาถาราชสีห์